15 สิ่งอันเป็นที่สุดในชีวิต 1. ศัตรูตัวร้ายที่สุดในชีวิตคือ ตัวเราเอง ศัตรูภายนอกนั้นเข้าใจได้ง่าย ป้องกันได้ง่าย ตัวเราเองต่างหากที่ยากจะรู้จัก ยากจะเข้าใจ จัดการควบคุมได้ยาก เรามักหักห้ามความอยาก อารมณ์ ความโกรธขึงของตัวเองไม่ได้ ตนจึงกลายเป็นศัตรูแห่งตน 2. โรคร้ายที่สุดในชีวิตคือ เห็นแก่ตัว เพราะเห็นแก่ตัวเราจึงไม่สามารถเปิดใจกว้าง ไม่สามารถก้าวหน้าสู่ความสำเร็จ ไม่สามารถยกตัวเองให้สูงขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องใส่ใจดูแลตัวเอง นอกจากไม่เจ็บไม่ป่วยแล้ว ยังต้องรักษาโรคเห็นแก่ตัวทางใจด้วย 3. ความน่าเศร้าที่สุดในชีวิตคือ ความไม่รู้ ความน่าเศร้าที่สุดในชีวิตคือ ไม่รู้ ไม่รู้เหตุผลดีชั่ว ไม่อาจแยกแยะข้อเท็จจริง ไม่อาจแยกแยะความสัมพันธ์ระหว่างคน ไม่อาจเข้าใจผลบุญผลกรรมต่างๆ นี่คือความน่าเศร้าที่สุดในชีวิตคนเรา 4. ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตคือ เห็นผิด ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดคือ เห็นผิด ก็คือมีความเข้าใจผิดทางความคิด มีความผิดเพี้ยนในการรับรู้ ไม่เพียงไม่รู้จักทำความเข้าใจและแก้ไขด้วยตนเอง ยังถือตนว่าถูก นี่เป็นโรคร้ายที่เป็นกันมากของคนสมัยนี้ และน่ากลัวมาก 5. ความล้มเหลวที่หนักหนาที่สุดในชีวิตคือ โอหัง คติมีว่า ถ่อมตนได้ประโยชน์ ล้นปลีพราวอดวาย คนคนหนึ่ง หากโอหัง พยอง ถือดี ไม่ว่าเดินไปที่ไหน ล้วนไม่เป็นที่ต้อนรับ ดังนั้น ความเย่อหยิ่ง ความโอหัง จึงเป็นความล้มเหลวที่หนักหนาที่สุดในชีวิต 6. ความกลัดกลุ้มที่สุดในชีวิต คือความอยากได้ใคร่มี อะไรคือความเจ็บปวดที่สุด บางคนว่าความหิว บางคนว่าความรัก ที่จริง ความเจ็บปวด กลัดกลุ้ม คือความอยาก เมื่อความอยากได้ใคร่มี ไม่ได้รับการตอบสนอง ก็เกิดทุกข์ 7. ความหวั่นวิตกที่สุดในชีวิตคือ ความเป็นความตาย ยามเป็นแก่งแย่งชื่อเสียงลาภยศ เจ้าคด ฆ่าโกง เมื่อวันแห่งความไม่เที่ยงมาถึง ก็หวั่นกลัวว่าทุกอย่างจะหายวับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหรือจะตาย ล้วนเต็มไปด้วยความหวั่นวิตก นี่คือความหวาดหวั่นที่สุดในชีวิต 8. ความเดือดร้อนที่สุดในชีวิตคือ การว่าดีว่าร้าย มีคนกล่าวว่าที่ใดมีคน ที่นั่นย่อมมีการว่าดีว่าร้าย เรื่องนี้ทำให้เราเดือดร้อน เราก็เพียงไม่สนใจคำซุบซิบนินทา ไม่ปล่อยข่าวว่าร้ายคน จะหาเรื่องกลัดกลุ้มไปใหญ่ 9. คุณธรรมสูงสุดในชีวิตคือ ความเมตตา เรายอมไม่มีความสามารถ ไม่มีความรู้ แต่ต้องไม่ยอมให้ตัวเองไร้เมตตา ความมีเมตตาคือคุณธรรมที่แท้จริง 10. ความกล้าที่สุดในชีวิตคือ รับผิด เป็นคนต้องมีความกล้า ความกล้าไม่ใช่การไปชกต่อย ทะเลาะเบาะแว้ง เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ความกล้าที่สุดคือ กล้ารับผิด กล้าแก้ไข จึงเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ 11. การเก็บเกี่ยวที่อุดมที่สุดในชีวิตคือ รู้เพียงพอ เราทุกคนล้วนหวังว่าตนเองจะประสบผลสำเร็จ ได้เก็บเกี่ยวผลดี อะไรคือผลเก็บเกี่ยวที่อุดมที่สุด ก็คือ รู้จักพอ ถ้าไม่รู้จักพอ ต่อให้นอนในสวรรค์ก็เหมือนอยู่ในนรก หากรู้พอ นรกก็เหมือนสวรรค์ 12. พลังที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตคือศรัทธา เรามักพูดกันว่าต้องพัฒนาแหล่งพลังงานของเรา ซึ่งย่อมไม่ใช่เหมืองแร่ในภูเขา อัญมณีใต้ทะเล แหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคือศรัทธาของเรา ในศรัทธามีสินทรัพย์ มีคุณธรรม มีสมบัติ 13. การครอบครองสูงสุดในชีวิตคือ รู้คุณ ใครมั่งมีที่สุด ใครยากไร้ที่สุด คนยากไร้คือคนที่มักคิดเอาเปรียบคนอื่น คนมั่งมีคือคนที่รู้คุณ มักคิดจะให้คนอื่น ดังนั้น ถ้าคนคนหนึ่งมีความรู้คุณ รู้จักให้ เขาก็เป็นผู้ที่ได้ครอบครองมากที่สุดในชีวิต 14. บุคลิกภาพที่งามที่สุดในชีวิตคือ ยอมรับ ว่ากันว่า เข้มงวดตัวเอง ผ่อนปรนคนอื่น เราควรโอบอ้อม ยอมรับคนอื่น อย่างใจกว้าง ไม่ว่าคนอื่นจะดีต่อคุณหรือไม่ ล้วนควรให้ความเข้าใจและยอมรับ นี่คือคนที่มีบุคลิกภาพงามที่สุด 15 ต้นทุนสูงสุดในชีวิตเรา คือศักดิ์ศรี การที่คนเป็นคนได้ ก็เพราะคนมีศักดิ์ศรี เพื่อศักดิ์ศรีเราสละได้ทุกสิ่ง แต่เบื้องหน้าการทรมานและการต้องเสียสละนั้น ก็ยังต้องคงศักดิ์ศรี ดังนั้น เราทุกคนต้องมีศักดิ์ศรี ต้องให้ค่ามัน ดำรงมันไว้